ครับวันนี้เรามาอยู่ในพ่อหนุ่ม forward คนรอ ไม่ได้กังวลอะไรหรอกเพื่อนกังวลนกของเพื่อนนี่แหละ โอ้ เจอคนแรกนี่ไม่เฟลเลยเนี่ย ตอนนี้นะครับก็ปั่นไฟอย่างสงบ hunter ก็เดินไปฝั่งนู้น อาจจะไม่เดินกลับมาอาจจะไม่เดิน แล้วชุดเราก็มองง่ายเลยนะ เอาชุดเก่ามาเล่นก็ไม่ได้ เพราะตอน นั้นเขามีผม เงียบเลยดีแล้วเนี่ย hunter มันบอดเหรอ ทำไมเงียบจังเลย คาวบอยคนหนึ่งแล้วบินกองทัพคนหนึ่ง ผู้อย่างรู้ ต้องบอกว่าเงียบมากตอนนี้ skill check 30 บาทอะ โดนไปแล้วคนหนึ่งคาวบอย แต่ว่ารอดก่อนถ้ารอดก็จะได้ไปช่วยถ้าไม่รอดก็จะได้ไปช่วย ไม่ช่วยเลย ตอนนี้แหละ ชน อะไรวะ เกือบ ชน ตอนนี้เสือกได้ ลูกบอลหมดไปมากกว่าครึ่ง ไม่ช่วยเพื่อนนะเนี่ย โดนตีเหรอนกอะ ชน เอาโดนก่อน เอากำ ตรงนี้แหละสามารถช่วยกันได้ เพื่อยาลูกบี้เหลือน้อยแล้วไง ไปชาร์จก็จะเสีย ไว้ เรียบร้อย คาวบอยไม่น่ารอดแล้วอะ ถ้าผมไปช่วยก็อาจจะรอดนะ ไม่มีกองทัพใช้ปืนอย่างเห็นไหม แล้วมันยังอุ้มอยู่อ่ะ โอ้โหกำเอ้ย หลบอยู่แถวนี้ก่อน อย่าเพิ่งลงมานะ <laughs> เออเฮียก็ได้เหรอ โอเค ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เจอของดี เพื่อนไปโดนไปละโจ๊ะหนึ่ง ไม่อยากไปช่วยนะเพื่อนหาลูกวีก่อน สนับมือ โดนไล่อยู่ปะนะ เพื่อนงั้นโดนไล่อยู่ปะนะ ไม่โดนใช่ไหมงั้น เขาไปช่วยเขาดิ มาเพื่อนฮิวกันฮิวกัน ไปข้างใน ฮิวข้างในเฮ้ยดีดิ มันฮิวข้างใน เดี๋ยวมันก็มาตรงนี้นะ เดี๋ยวรีบฮิวเดี๋ยวมันมา ทีก็โคตรซวยแหละวางเดียว โอเคเรียบร้อย หน้าบ้านเขาเปิดงั้นเราไปข้างในก็ได้ เราจะไม่แย่ง คือเครื่องฝั่งนี้มันซ่อมกันหมดแล้วอ่ะเหลือฝั่งนู้น ไม่อยากจะไปอ่ะกลัว hunter มา โอ้โอ้มา ตุ๊กตาสองตัวเหรอ เอาตุ๊กตามาฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น ดีไม่ดีพ่อมันไม่ได้มา เหมือนเพื่อนจะติดไปแล้ว โอ้ยคาวบอยไม่น่าเลย ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โห โอ้ยมันมา อืม โอ้โอ้โอ้มองไม่เห็น โอ้ยโดนแน่เลย อย่า อย่าเพื่อนอย่า เอา แหลกอะมันแหลกโคตรๆเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวจะมี skill เนี่ย ข้างหลัง มันตัดหน้าเลย เพื่อนมาเป็นโล่ให้หน่อยได้ไหมสักที ไอ้นี่เฝ้าอีกแล้วว่า คืองี้แสดงว่าไล่ผมอยู่ใช่ไหม โอ้ยทางตรงไม่ดีเลย โอ้โหขนาบหน้าขนาบหลัง ใช้ไม้โคตรเปลืองกันตอนเนี้ย เฮ้ยเพื่อนจะรอดแล้วจะรอดแล้วจะรอดแล้วโอ้ย โอ้ยอีกนิดเดียวเอง ผู้ยังรู้เขาจะใจดีหรือเปล่า น่าจะไม่ ผู้ยังรู้ในมีนกหรือเปล่าโหลดเกตนกตอนนี้ก็ยังทันนะ โอ้โหโคตรชั่ว คือโหลดเกตนกมามันมาช่วยผมมันช่วยได้แล้วนะ ยังไงผมก็นั่งเยอะอยู่ โคตรชั่วเลยเพื่อน หาคนชั่วเท่าไหนไม่ได้อีกแล้วแต่แต้มผมก็เยอะอยู่ เยอะกว่า hunter อ๋อครับมาอยู่ตาที่2ของพ่อหนุ่ม forward สุดหล่อ เมื่อกี้เราช่วยเขาไว้เยอะ ดูดิว่าแล้วผมทำแรงน้ำใจอะช่วยเขาแค่นิดๆหน่อยๆดูที่เขาจะเป็นอะไรกับผมไหมหรือว่าดีไม่ดีผมเจอ hunter ต้นเกมเลยดูไปก่อน อนาคตมันไม่แน่ไม่นอนเข้าเกมไปอาจจะโดนคนแรก ต้องพยายามจะไม่เจอ กดสิเฮ้ยน้ำหอมกดสิ เหลือมึงตัวเดียวเนี่ย hunter ก็กดแล้วรอมึงอยู่ กดดิ ไม่กดว่ะ 1480อ่านชื่อออกแค่คนเดียวแหละ เราเป็น X base เขาจะรู้ไหมเนี่ยเรา cast เกมอยู่ รู้จะโดนด่าไหมเนี่ยประเด็น เอาละครับตอนนี้อยู่ในแบดเฮ้ย map โมสีชาติโบสไม่ใช่โบสโบส โบสโบส เฮ้ยเล่นมุกเองตกมุกเองโอ้ย เอาละ ทำไมต้องเจอที่แบบนี้ตลอดเลย เจอโจ๊กเกอร์ นาวิ่งมาอย่างนั้น จะทำเครื่องช็อตนะเฮ้ย แล้วสัตว์เลี้ยง persona ด้วยโอ้โหคนนี้ไม่ธรรมดา ถ้าใครรู้ว่าโอ้ยเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงมันซื้อได้ป่าวะ สัตว์เลี้ยงซื้อได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคนได้ skin persona บอกคำเดียวว่ามากับดวง ไม่ก็เกลือแล้วอะ ได้ของจนเกลือว่าง่ายๆ เนี่ยพอ forward มาปั่นคู่กับคนอื่นเนี้ยพอ forward มาปั่นเร็วนะ เอาเป็นเล่นไป เมื่อก่อนเก็บปั่นไฟพวกนี้มันน้อยนะ อุ้ย hunter ประกอบชิ้นส่วนอยู่ตรงนู้นแหละ มันมาแล้ว เดี๋ยวฟังกัน ให้มันเสียงหัวใจก่อน จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอเค ทนายไปไหนวะ เอาหมอโดน คือมันน่าจะมาหาเราแต่มันมาเดินดันเจอหมอเออดีเว้ย มาช่วยหมอดีไหม งั้นเดี๋ยวผมไปช่วยหมอดีกว่าทนายปั่นไปก่อนนะ ผมไปช่วยหมอก่อนแป๊บ โอ้โหอยู่ห่างไกลจนสุดสายตา เฝ้าอีกแล้ววะเจอคนเฝ้าวะ ทิ้งฉันไว้ทำไมมึงโดนจับไง ชาร์จไกลๆก็ได้นะแต่ว่ากลัวมีสิ่งกีดขวาง ทำไปเพื่ออะไร อ๋อ แลกไปทีไง เดี๋ยวไปรอช่วยก่อน ไปรอสเปียร์ก่อน มันไปไหนเนี่ย โอเค ฟืบ มาไม่สนผมอะ มาละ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 สนละสนละ โอ้โห อุตส่าห์ข้ามแล้ว เพื่อนมาช่วยฮิวหน่อย เพื่อนมาฮิวกันหน่อยแป๊บนึงฮิวสักขีดนึงก็ได้ อ่ะมองในแง่ดีเขาอาจจะช่วยได้ ขัดขืนให้หลุดนี่ก็ยากอยู่ ที่จริงเอาหมอไปฮิวก่อนก็ได้นะ ทนายเมื่อกี้เราปั่นไฟด้วยกันมาช่วยเราหน่อย โอเค อ่ะมันมาผมก็ไป โอ้โหแสดงงี้ไล่ผมใช่ไหม โอ้ย นึกว่ามันจะมาอีกทางโอ้ย บอดช่วงนี้ สองรอบนะ นึกว่ามันมาไล่น้ำหอมนะ โอ้โห น่าจะไม่รอดเกมนี้ เจอเพื่อโคตร ability เลย เป็นไร เป็นไร วันหน้าอย่างนี้อยากมีเรื่องอ่ะ โจ๊กเกอร์ฟรีเปล่านี่ จะช่วยก็ช่วยจะบินแล้ว โอ้โหก็มัวแต่อึ้งอ่ะ อะไรวะเนี่ยจะได้เพื่อนสวย เอาละครับเรามาต่อยก3ก็วันนี้เห็นมีตัว Z นำหน้า ZB ไม่ก็ ZD สักอย่างเนี่ย วันนี้มี ABC 1 1 2 3 4 มาด้วยแสดงว่าคนนี้เขาเป็นขี้เกียจตั้งชื่อเนี่ยตั้งชื่อ ABC เชียว เนี่ย เอาละมาต่อยก2จะชนะให้ได้สักตา ไม่อยากจะฟังข้างในเลย โจ๊กเกอร์อีกแล้ว วันนี้โจ๊กเกอร์ฟรีแน่เลย เริ่มตีคนแรกเลยครับผม ยังไม่เห็นออร่า อย่าลากมาตรงนี้นะเพื่อน เมื่อวานเล่นกับอู้ฉางโคตรหัวร้อนเลยโอ้ล้มเลย แสดงว่าไปค้างแผ่นไม้แล้วก็อะไรโดนใช่ไหม โอ้โหอยู่โคตรไกล เดี๋ยวไปทำตันก่อนทิ้ง ผมก็ไม่รู้ hunter จะเฝ้าไปทำไมมันเสียเวลานะประเด็น โอ้ย เอาทำไมยืนนิ่ง เอากำ โอ้โหเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ยิงอะ โอ้โอ้มันมา โอ้ยโดนทิ้ง โอ้ยบินเลย โอ้โหชาวสวนคนนี้มันเป็นอะไรของมันเนี่ย โอ้ กูละนายจิตอุตส่าห์เกมฉีดยามาจะได้ฮิว คือมันจะยืนนิ่งหาพระแสงเลเซอร์อะไรอะอยากจะรู้แค่นี้แหละ ไม่มีฮิวตัวเองอะนะ เดี๋ยวผมไปฮิวกัน เรียบร้อยฮิวเสร็จละ ใช้เยอะกว่าที่คิด ลูกรักบี้เขาไม่มีใครเก็บไปนะ ยังใช้ยังไม่ถึงครึ่งเลย เดี๋ยวนำตันให้เดี๋ยวนำตันให้ เนี่ยมันไม่ตันอะอยากจะรู้ทำไมอะ ตอนนี้แหละ โอ้โหมันหลบ โอ้ยผมไม่น่ารอดนะเกมเนี่ย อีกคนคงไม่มาช่วยด้วย โดนห้องใต้ดินเหรอ คือยังไง เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนฮิวให้เพื่อนก่อน คือยังไงเนี่ยฮันเตอร์คือปล่อยเหรอ มีความแค้นอะไรกับคนสวนปะเนี่ย ฮิวกันฮิวกัน ฮิวกัน เอา โทษทีเพื่อนโทษที เอา เมาส์มันไปโดนเอ้ยมือมันไปโดน เราบอกเมาส์ไม่ได้ ดีไม่ดีได้วิ่งยาวงานเนี่ย ฮิวไว้หน่อย ฮิวสิ ฮิวสิ เดี๋ยวขอไปหาอุปกรณ์ก่อนได้ไหมเพื่อน ตอนนี้ลูกดักบี้เรายังไม่ถึงครึ่งแล้วอ่ะ ดีไม่ดีวิ่งชนมันไม่ตันด้วย เดี๋ยวไปหาลูกดักบี้ก่อนนะ ฮันเตอร์ AFK จะมาด้วยทำไมเราไปถอดรหัสสิ เฮ้ย สนับมือก็ได้ ดีกว่าไม่มี ดีกว่าไม่มีอะไรเลย อ๋อ คืออันนั้นนะสตันไว้ก่อนนี่ เออ ไม่ใช่ อันนั้นมันเครื่องนี้ เครื่องข้างใน โอ้โห ซ่อมมา3คนเลยว่ะ A B C A B C ยังอยู่ เอากำ เร็ว รีบซ่อมก่อนมันจะมา ขอโทษ ไม่เป็นไรเพื่อน เราก็เคยบึ้มเหมือนกัน เคยบึ้มตอนหน้าทนายจริง เอ้า ฮันเตอร์ยอม กำ ชนะเฉย ก็กดไลค์ให้หน่อย เอ๊ะ ทำไมเขาไม่มีแต้มอ่ะ แสดงเขาออกก่อนเกมแน่เลย